อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ก็จะแนะนำนะครับ การกรีดซ้ำนะครับ หลังจากที่เปิดหน้านะครับ เปิดหน้าไว้นะครับ มัน จะช่วยให้หน้ายางของเรานะครับ ไม่ช้ำ เสียหายนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับ การกรีด ที่ เข้าแกนไม้นะครับ ถ้าเรา กรีดเปลือกหนาเลยนะครับ กรีดให้ได้น้ำยางเลย มันจะทำให้การเรากรีดบาดได้นะครับ นี้เวลาเรามาซ้ำนะครับ เราก็กดนะครับ กดมีดลงไปนะครับ จากรอยเดิมนะครับ ให้ลึกลงไปอีกนิดนึงนะครับ วันที่สองนะครับ ที่เรามากรีดซ้ำนะครับ ผมจะทำคลิปให้ดูอีกครั้งนะครับ อัปเดตให้ดูอีกครั้งนะครับ เพื่อ ที่ท่านจะได้นำไปปรับใช้นะครับ ตอนนี้เป็นมีดที่สองนะครับ ครั้งที่สองที่มา กรีดซ้ำนะครับ รอยที่เปิดนะครับ เราก็เปิดไว้นะครับ ไม่มีความ ลึกนะครับ ไม่ชิดเนื้อเยื่อเจริญนะครับ ครั้งนี้ก็ให้ชิดเนื้อเยื่อเจริญเข้าไปอีกนิดนะครับ ค่อยๆกดมีดนะครับ ถ้าเราซอยเร็วนะครับ โอกาสที่เราจะกรีดบาดนะครับ ก็จะมีสูงนะครับ ก็ระวังกันนิดนึงนะครับ ทางด้านนี้ยัง ไม่ได้เปลี่ยนลิ้นยางเลยลิ้นยางไม่พอนะครับ ครับก็ กดมีดลงไปนะครับ ให้ลึก กว่าเดิมนะครับ จาก รอยเดิม ครับมันจะ ทำให้ น้ำยางนะครับ ไหล เพิ่มขึ้นนะครับ น้ำยางจะค่อยๆไหลนะครับออกมาเพิ่มขึ้น วัน ละนิดนะครับ3 วันนะครับถึงจะ น้ำยางจะเริ่มออกดีไหลดีนะครับ ซอยให้มัน ช้าๆนะครับ ถ้าซอยเร็วโอกาสที่เราจะกรีดบาดนะครับมันมีสูงนะครับ เปลือกที่มันตายนะครับตอนที่เราเปิดมันก็จะแตกออกนะครับแล้วก็ น้ำยางที่มันไหลออกมามันก็จะ ล้นทางข้างนะครับ ตอนนี้ก็ ฝนตกนะครับ เมื่อกี้ฝนตกเพิ่งแล้งไปนะครับ นี่ก็เริ่มโปรยๆนะครับก็ มาถ่ายนะครับทำคลิปให้ดูนะครับเดี๋ยวจะให้ดูทางด้านขวามือนะครับ การกรีดการเอียงนะครับมีดอยู่ลักษณะยังไงนะครับ ต้นนี้หน้ามันโค้งนะครับ มันต้องเอียงเยอะหน่อยนะครับ หน้าโค้งเข้าทางด้านในนะครับ มีดเป็นมีด992นะครับเบอร์2 99โอเคนะครับ รุ่นคองูเห่านะครับก็จะให้ดูนะครับ เรากรีด ฝั่งนี้ผมจะ เปิดลึกนิดนึงนะครับวันก่อน น้ำยางจะไหลเร็วหน่อย น้ำยาง <coughs> จะค่อยๆไหลออกมานะครับ ก็เปิดครั้งแรกก็ได้ประมาณนี้นะครับ ตอนที่ เปิดหน้านะครับแล้วน้ำยางมันไหลออกมาผมก็รองไว้นะครับ ฝั่งนี้ผม น่าจะกรีดผมกรีดซ้ำแล้วนะครับ นี่เป็นครั้งที่3นะครับ กรีดซ้ำหน้าไว้ แล้วนะครับ ก็มาถ่ายให้ดูนะครับ เพื่อ จะได้เป็นแนวทางนะครับในการ ที่จะนำไปปรับใช้นะครับของ ในส่วนของท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะ กรีดให้ดูนะครับต้นที่ยัง ไม่ได้กรีดซ้ำนะครับ แล้วก็ดูต้นที่มันกรีดซ้ำก่อนนะครับ หน้าที่3มันจะ มีดที่3นะครับมันจะน้ำยางมันจะไหล คล่องขึ้นนะครับ น้ำยางมันจะไหลเร็วขึ้น เดี๋ยวพาไป กรีดให้ดูต้นที่ ยังไม่ได้กรีดซ้ำนะครับจะเปิดหน้าไว้นะครับมันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ ที่เปิดหน้าไว้ครั้งแรกเราก็มากรีดซ้ำนะครับ มันจะกรีดง่ายนะครับ แต่ถ้าเราเปิดลึกโอกาสที่เราจะกรีดบาดนะครับ กรีดเข้าแกนไม้ มันจะมีสูงนะครับ ทีนี้หลีกเลี่ยงได้เลยนะครับ ไม่ให้กรีดบาดนะครับ ไม่ให้กรีดเข้าแกน มือใหม่นะครับหลายหลายท่านนะครับที่ เปิดกรีดยางยัง ไม่รู้นะครับว่าควรที่จะ เปิดกรีดนะครับอย่างไรนะครับ ยางอ่อนเปิดหน้าแรกก็เหมือนกันนะครับอย่าเปิดให้ลึก เนี่ยนะครับ ต้นที่มันไม่มีน้ำยางออกมาก็จะดีนะครับ เนี่ย หน้าที่เราเปิดครั้งแรกนะครับ เปิด มีดแรกนะครับ ยางที่เราเปิดหน้า เนี่ยมากรีดซ้ำวันที่สองน้ำยางก็จะออกนะครับ ฝนตกลงมาน้ำก็ไม่ซึมเข้าไป ในท่อน้ำยางนะครับ มีดที่สอง น้ำยางจะออกเลยนะครับ จะได้มากได้น้อยก็ มันได้น้อยอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้ไม่เยอะนะครับ เพราะน้ำยางมันยังไหลไม่คล่องนะครับ การกรีดก็ไม่ชิดเนื้อเยื่อเจริญนะครับ มันก็ จะออกไม่เยอะนะครับ แต่มันจะกรีดง่ายนะครับ เห็นไหมครับ จะสวยให้เร็วก็ได้นะครับ รอยเปลือกที่แตกออกนะครับก็ เดี๋ยวมันก็จะหมดไปนะครับ เรากรีดลงไปทุกวันทุกวันครับ ไม่ใช่ทุกวันนะครับกรีดไปเรื่อยๆมันก็จะหมดนะครับ บางต้นเปลือกมันไม่แตกนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เปลือกที่มันตายนะครับ เปิดหน้าไว้อย่างนี้แล้วเรามากรีดซ้ำนะครับ หน้ายางมันจะสวยนะครับ ก็นำไปนะครับปรับ ใช้กับ สวนของท่านได้เลยนะครับ เทคนิคนี้มันจะทำให้ หลีกเลี่ยงนะครับการกรีดบาดนะครับ กรีดเข้าเกณฑ์นะครับได้ 100% ต้นหน้ามันโค้งนะครับ จะกรีดให้ดูช้าๆนะครับ เพราะมี FC อยากดูให้ นะครับ เวลากรีดอยากให้ดูกรีดช้าๆนะครับจะได้นำไป เป็นแบบอย่างได้นะครับ เราก็ดึงขี้ยางออกก่อนนะครับ ลอกขี้ยางออก มันจะ ง่ายนะครับ เนี่ยพอสะกิดปุ๊บน้ำยางจะไหลออกมาเลยนะครับ เปิดหน้าแรกๆนะครับ มันน้ำยางมันจะไหลไม่นานนะครับ บางท่านโอ้ย น้ำยางมันหยุดไหลเร็วก็กังวลนะครับ กลัวยางไม่ออกที่จริงแล้วมันน้ำยาง ถ้าหยุดพักการกรีดไปมันก็จะไหลช้านะครับ แต่เมื่อเรามากรีดซ้ำนะครับ น้ำยางก็จะไหลเร็วนะครับ มันจะ พอมีดที่3นะครับ มันก็จะไหลเร็วกว่านี้อีกนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับรับชมนะครับ ก็ฝาก กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ คลิปใหม่ๆ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ